อ้ยพี่น้อง หกล้อกล้าเข้ามายังไงพี่น้อง 312D พี่น้อง โอ้ ฝนมา ฝนมาก็เละพี่น้อง เอาสู้กันไปพี่น้อง ทางนี้ก็ต้องเอาต้นยูคานะครับ มาปักนะครับ ดินสไลด์หลายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อน เพราะว่าวอลโว่ตอนนี้มีปัญหาพี่น้อง วอลโว่คือสตาร์ทไม่ติดครับ โอ้ บูมยาวอะ ยำนำกันไป เดี๋ยวไปดูปัญหาวอลโว่ดีกว่า เนี่ย เขารอเจ้าของรถเขามาพี่น้อง โอเค ติดแล้วพี่น้อง โอ้ ซูมิโตโมเป็นไงพี่น้อง รุ่นคุณปู่แต่ว่าใส่บูมยาวครับ โอ้โห ถือว่าเร็วแบบจวดจ้าดฟาดบึ้มพี่น้อง เอา คุณปู่ คุณปู่ดึงหลังกุ้งกีพี่น้องเอ้ย โอ้ย จอยบีมาอัดดิ พี่แดง เอ๊ะ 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 แก โอ้ย อัดจักเทียบ่นี่ จระบีนี่ โอ้ พี่น้อง แม่นาคพระโขนงพี่น้อง SS 210 ซูมิโตโมครับผม